ฮิปโปนะ
ให้อาหารอูด้วย
โอ้พ่อจะลืมบอกว่าพ่อลืมกดวิดีโอว่ะ
โอ้
ไม่เสียของหมดเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
พ่อ ให้อาหารหนูได้ไหม
ไม่คือกล้องไอ้นั่นคือ
เอาเอา
ไม่เกิน
บ๊ายบาย
อืม
อืม
ไป
เอาก้านมันก็ได้ก้านกล้วยนั่นนะ
อ่ะนี่นี่อ่ะนี่อ่ะเอาใส่เอาใส่ปากให้มัน เอาใส่ปากให้มัน
อ่างยื่นให้มัน
อุ๊ย
อืมเอาใส่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาให้มันหมดเลยให้
เหมือนมันจะทิพต้นไม้
ให้มันหมด
มันหมดเลย
แล้ว
เลยลูก
ให้มันหมดเลย
ยื่นให้มันนิดเอ
อย่าโยน
๋
โยนทำไมล่ะโยนมันก็หนีจ้ะเนาะ
มันไม่หนี
อ่างยื่นดีๆลูกขยับไป
เน่เน่เน่
มันกำลังสับสน
มันก็หูอยู่ว่าแกนมันมากินอยู่
เหนอ
เออเอาให้มันไหมเอา มัน เที่ยวกล้วยมันเอาลูกเอา
แม่ป้าป้าไปหาพี่
เอาพี่เอาเอาให้มัน
เองกินกันแบบเกือบเลย
สองตัวนี้ไม่กล้าเลย
อย่าขว้างมันไม่ขว้างมันทำไมเหรอเอาใส่ปากให้มันสิ
เก่งนะ
เหรอ
อืม เอาใส่ปากให้มัน
ไอตัวนี้เก๋าไม่กล้าลงนะสองตัวนี้ไม่กล้าลงไม่ได้กินเลย
เอาใส่ปากให้มันเออเอานั่งลงเอาใส่ปากให้มัน ทีละคนทีละคน
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
อืม
เขี่ยหน่อย
เออ ไปไปบ๊ายบายแล้วจะไปหาฮิปโปแล้วไป
เงอเลย